นั่นแหละ สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสอง mon Baolaos คือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวสิพา เลาะวัดบ้านนาหนองผำพี่น้องเอ้ย พา บ่ได้มานี่ก็ 4-5 ปีเลยพี่น้องบ่ได้เข้าวัดเพราะว่า Baolaos ก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ ก็บ่ได้มาแต่ว่าก็แตกต่างไปหลายพี่น้องเอ้ย สำหรับทายก็สำหรับที่ผู้อยู่ไกลเนาะพี่น้องอยู่ต่างประเทศหรือว่าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่ได้กลับบ้านก็คิดฮอดบ้านก็มาตอนนี้ก็ถือว่าพัฒนาหลายเด้พี่น้องบ้านเฮาก็ได้ พัฒนาหลายวัดวาอารามก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นพี่น้อง โอเคพี่น้องเว้าหลายใจห่างเดี๋ยวสิพาไปชมบรรยากาศแถววัดเนาะว่าเป็นจังได เฮ้ยพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะเฮ็ดใหม่ อันนี้ก็ เฮ็ดใหม่ เดี๋ยวสิพาไปชมมันคอนเทนต์เนาะเดี๋ยวถ้าชมบัดท้ายเนาะพี่น้องฮอกองเพิ่นหาก็เฮ็ดแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อยากให้เบิ่งรอบๆบรรยากาศเนาะ แต่กี้ก็บ่มีได้พี่น้องนี่ทางเขาก็ ทางเขาก็ เทปูนเรียบร้อยหมดแล้วได้แต่กี้บ่ได้ยังบ่ทันเทได้ตั้งแต่ 4-5 ปีขึ้นหลังเนาะ Baolaos ก็ไปไทยมา 4-5 ปีก็ เปลี่ยนแปลงไปหลายพี่น้องเอ้ย คือว่า ปูอิหยัง ปูซีมังเนาะหรือว่าคอนกรีตนั่นแหละพี่น้อง นี่ก็เป็นทางเขาเนาะ ก็เริ่มแบบ เจริญขึ้นเนาะพี่น้องเริ่มพัฒนาได้บ้านเฮาก็ได้ผู้ใดที่อยู่ต่างประเทศเนาะ เริ่มพัฒนาเริ่มก่อสร้าง ต่อหน้าไปนี่ก็น่าสิเป็นปูนหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเดินวัดนี่เนาะ เพิ่นก็บูรณะใหม่เนาะแต่กี้ก็ยังบ่ทันอันนั้นเนาะก็ตอนนี้เพิ่นก็บูรณะใหม่ก็สวยงามกว่าเก่าพี่น้อง วัดบ้านนาหนองผำ เมืองชนบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นซิมบ่พี่น้องหรือว่าเอิ้นจังไดก็บ่ฮู้เนาะน่าสิซิมนั่นแหละ แถวนี้ก็ปูนหมดพี่น้อง โดยแรงศรัทธาของญาติโยมอะไรพี่น้องซอยกันเฮ็ดกันสร้าง ถือว่าโอเคนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเสาเพิ่นก็เปลี่ยนใหม่หมดแต่ก่อนเป็นเสาปูนพี่น้องเป็นเสาปูนแล้วเพิ่นก็มาเปลี่ยนเป็นเสาไม้จิกเนาะ เสาไม้จิก ซิมเพิ่นก็เฮ็ดใหม่ทาสีใหม่เนาะบูรณะใหม่หมดพี่น้อง แถวนี้ก็เทปูนหมดเรียบร้อย อันนี้คือวัดบ้านนาหนองผำเนาะพี่น้อง อันนี้ก็บ่เห็นเด้อแตะกี้พี่น้องบ่เห็นว่า Baolaos เราก็เห็นนี่อันนี้นะเพิ่นน่าสิเฮ็ดใหม่เนาะเพิ่นหาก็ก่อสร้างใหม่แหละ โอ้สวยงามกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยต่างตาเด้คันไปอีกจัก5 ปีแล้วกลับมาก็คือสิ เป็นปูนหมดแหละพี่น้องแถวเดิน อันนี้ก็เป็นนางอันนั้นเนาะ จักนางหยังก็ บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหอพระแก้วจำลองเนาะพี่น้อง หอพระแก้วจำลอง อันนี้เพิ่นก็น่าสิหากะสร้างเนาะพี่น้องแต่ก่อน Baolaos ก็ยังบ่ทันเห็นเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งไกลๆเนาะ ขออนุญาตเด้อ สำหรับผู้ใดใจศรัทธาเนาะพี่น้องอยากมาบริจาคหรือว่ามา ช่วยเนาะ ก็สามารถมาได้เนาะพี่น้องอยู่ที่วัดบ้านนาหนองผำเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่นก็น่าสิหากะเฮ็ดเนาะพี่น้องแต่ก่อน Baolaos ก็ยังบ่ทันเห็นเทื่อ โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งไฮไลท์เนาะพี่น้องคือ หอกองนี่แหละพี่น้องเอ้ย หอกองนี่ก็หากะสร้างสำเร็จ ให้เบิ่งด้านนอกก่อน เบิ่งเดี๋ยวสิไปอ่านป้ายให้เบิ่งพี่น้องข้างในมีป้ายอยู่ เด้มีป้ายอยู่พี่น้องไปอ่านได้ก็อ่านได้ การก่อสร้าง หอกองมื้อเริ่มการก่อสร้าง 2015พี่น้องสำเร็จ เมื่อ2016เนาะพี่น้อง ทุนจากประชาชนทุนจาก นครหลวงเวียงจันทน์คำม่วน สะหวันนะเขตรวม หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน141ล้านกีบเนาะพี่น้อง141ล้านกีบ ปลายมัน Baolaos ก็บ่ได้ว่า141ล้านกีบกับ หยัง เท่าไหร่นะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ทุนของบ้านนาหนองผำ 73 ล้านเนาะพี่น้อง ก็ประมาณนี้ สร้าง 2000 ปี 2000 อะไร ก่อสร้างปี 2015 สำเร็จปี 2016 เนาะพี่น้องโอเคเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนเนาะเป็นจั่งใด โอ้ลืมถึกถอดเกิบ โอเคพี่น้อง ฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็ขึ้นมาทางเทิงแล้วเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้อง เป็นไม้ทั้งหมดเลยเนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ด อันนี้ก็เป็นบ้านนาหนองผำ บรรยากาศ รอบๆอันนี้ก็เป็นวัดเนาะพี่น้องเดินวัด บรรยากาศรอบๆเนาะ มีกองแต่ก่อนเพิ่นน่าสิแคนนะพี่น้อง น่าสิแคนจะมีแต่ขอพี่น้องเห็นอยู่ เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะ บรรยากาศรอบๆเนาะ เบิ่งกันสุดเลย โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งวัดนาหนองผำเนาะพี่น้องวัดบ้านนาหนองผำถือว่า จนว่าอยากลงพู้นแหละพี่น้องเพิ่นก็เริ่มพัฒนาเทปูนหยังแต่ก่อนบ่มีเลยแต่ก่อน5 ปีขึ้นหลังเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่นเฮ็ดอิหยังก่อสร้างเริ่มนานๆขึ้นมาใหม่จนอยากลงเข้ามากับพี่น้องเอ้ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยพี่น้อง สำบายดี